ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ นี่มาอยู่กับรายการ TCC TV นะ นี่จะมาเล่น Pixel Gun ให้ดูนะครับ ตอนนี้ตัวละครอยู่ที่เวล 19 แล้วนะฮะ มา ดูฮะ ตัวไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อันนี้ก็เปิดไปได้หลายรอบหนึ่งนะฮะ ก็ เปิดไปแล้ว คือผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าได้เพชรมาไม่ค่อยได้ใช้เลยฮะ ก็แบบ เพชรไม่เคยได้ซื้ออะไรเลย ใช้เพชรไปกับการเปิดกล่องอย่างเดียวเลยฮะ ไม่เชื่อเดี๋ยวดู การเปิดกล่องของผมนะครับ นี่ฮะ Lucky Man ครับ ไป 350 กล่องแล้วตอนนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นโชว์สักตาหนึ่งฮะในโหมด Duel แล้วกันนะฮะ ดู ความโหดของผมนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้แบตเหลือ 11% ชิบหาย
เวลไหนแล้ว
19ช่างมาเด็กเด็กกระโบกถามนะฮะปล่อยไป มา มีใครจะเจอกูไหม มา โอ้ยเหี้ย เอา มันยิงกูบอกวะ เอามันหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เอากดเหี้ยของกูเนี่ย เห็นหมาเห็นหมาเห็นหมา อยู่บนนี้แน่หมาว่างบนอยู่บนนี้แน่ ไหนวะ อุ้ยอุ้ย เอาหน้าจอเป็นเหี้ยอะไรกูไม่ติดวะสัตว์โอ้กูตายแน่นอนสภาพนี้ คือเพิ่งไปเปลี่ยนฟิล์มมาใหม่ครับอากาศเต็มเลยกดไม่ค่อยติด มาละ
วันนี้เรียกไอ้รถตึ๊บเลย อะไร
แค่เกมอยู่เนี่ยแค่เกมอยู่เนี่ย
นี่ไง
เออ แล้วก็ค้างไปเลยเรียบร้อย มาแล้ว
ไอ้ไก่มานะ
อันนี้มาเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะ ดูความโหดของผมนะครับ ดู เหี้ยหมาหมาเฮ้ย
มึงก็แอบแอบนี้มาแล้ว
เฮ้ย มึงคิดว่ากูไม่เห็นเนี่ยไอ้เหี้ยกดผิดอีกแล้วไอ้สัสเฮ้ยตบเกียนแตกเอาดิมาดิมาดิสัตว์
โอ้โหปืนมันแรงมาก
มา มาดิสัตว์มาดิ
นะ
มา
แป๊บเดียวเลือดหมดอะ
มา เออ ดับอนาถเลยมึง มึงดูมังกร
ถ้าเมื่อกี้มึงเลิกแปลงมันเดมันหาก่อน
นี่มึงโดนปืนกูยิงตายห่าในสัตว์ มึง เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้ยิงยิงไอ้ยิงไอ้ยิงเอาปั๊บไม่ทันใจไม่ทันใจไม่ทันใจ
ลบก่อน
ไม่ทันใจผมว้ายเฮีย
นั่นไง บอกให้หลบก่อนหลบไปเลยอะ
ไอ้สัตว์เล่นเก่งมาเล่นแทนกูไหมไอ้สัตว์เอ้ย ตอนนี้กี่นาทีแล้ว3
ไงเล่นมาแล้ว
นาทีแล้ว ไม่เป็นไร
ห้ามัน
ต่อ
เอาเว้ย
มันออกแล้วดิเอาคุยอะไร
เหรอ
โหดเกินไอ้สัตว์แม่งไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่ใช่ปั๊มไก่อิ่มแล้วไปเลยดีกว่า กลับบ้านนอน
อะไร
ก็ปั๊มไก่อิ่มแล้วไง
โอ้ปั๊มไก่อิ่มไอ้สัตว์ เป็นคุยอะไรเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
ไม่ใช่เจอเกาะไม่ใช่เจอ่เกาะมรกตโอ้โห้
นี โอ โฟตอนช็อตกัน
เฮ้ยแต่เกาะ อ่อนให้มึงหน่อย
หมวกก็ไม่มีเกิดมามึงตัด เป็นอีกแก เป็นอีกแกเออไม่เป็นไรคิดไปเอง น้องทำไมวะไอ้น้อง น้องอยากโดนยิงเหรอ
ไม่ใช่ปืน
น้องอยากโดนยิงเหรอน้อง
ไม่
น้องอยากโดนยิงเหรอ คิดดู
โดดถ้ามีรองเท้าโดดได้สามสเต็ปนี่มึงสบายไม่ต้องมีที่บิน
ไปไหนหมดวะ ไปไหนหมดวะ เฮ้ย เอ้ยเอาชุบ
ไปมังกร
เห็นละเห็นละเห็นละ
ค่อยมังกรค่ะเอาเลยมังกรเนี่ยไอ้สัตว์ ว่าจะตายไก่ไปจิกก้อนไม่งั้นไม่ตาย อีกว่ามึงปล่อยมังกรก่อน มังกร มังกร
ไปไม่ถึง นี่เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้
ตรงเนี้ยมังกรทึ่งปล่อยไปเนี่ย
ไม่ถึงมันระยะไกล ไปได้แค่2 เมตรก็ เป็นลม เฮ้ย เห็นกระสุนแบบว่า ไปไหนวะขึ้นบนนะ
แล้วถ้าสมมติว่าหมูอัดคลิปเนี่ยมันไม่ติดอ่ะ
มันจะไม่ได้ไงกดไปแล้ว ไอ้เหี้ย หาไม่ทัน แก๊สลันเชอร์ไม่ใช่อะไร
ไม่แรง
ให้มันเดินกันไม่เดินให้มันเดินไปต่อไปถึงไอ้นี้กัน ตอนกูใกล้ๆเกิดกัน หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมาแล้วอยู่ไหนวะ เชี่ยแม่งหนึ่งเท่าไรสัตว์ ใครนำวะ เฮ้ย no เอ้ยมาชิบหายกูแพ้
นั่นไงมันบอก
พอแล้วพอแล้วตอนนี้โชว์ความกล้าเชี่ย ถ้วยเกิดไปเลยสัตว์กูไม่เล่นกับมึงแล้ว เล่นก่อนดีกว่าเฮียกูต้องชนะได้ดิมันไม่ขนาดนั้น เกาะกูให้ไปไหนใครไปเกาะกูวะ
มันทนายโปรเลยนะ นะ
ไม่กลัว เลือดมีแค่19ทำไมย่างกับเลือด21โอ้ยเฮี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 ยเอาอะไรยิงกูวะ พกยิงกูตาย สัตว์ อยู่ไหน กูไม่น่ามาโชว์ความกล้าเข้าดูแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ไม่เอาจริงยังไม่เอาจริงเลยเอ้ย
เย็น
ต้องตายกูตาย มึงเคยเจอไหมทีเดียวตัวดับหืมหืม
แรงจังตาย นะ
ไอ้เชี่ยแม่งมังกรแรงทำไมสัตว์มันคงบอกไงฮะ สัตว์กูระแวงตูด หาที่เด็กเออไก่กูจิกตะไอ้เหี้ยเอ้ยฆ่าตัวตายทำควยอะไรวะกู
มันแพ้ไอ้นี้ หมดสิทธิ์
มันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเหี้ยเจอละโอ้ยโอ้ย เวลาเซฟแบตเล่นกันเป็นไงถอดแบตออกก่อน ช่างแม่งเหอะแบตหมดช่างมัน ทำไมทำไมทำไมเธอทำไมนายทำไมนายจะทำไม นายจะทำไมนายจะลองนาย
ผมก่อนผมก่อน
จะลองมังกรแล้วเหรอ นายจะ ไม่ เน็ตหลุด เดี๋ยวไปเล่นเอาวีกันดีกว่าเนาะ ไปโชว์
ความกรัด
มึงอ่ะกูกดยิงไม่โดน เฮ้ยตัวเหี้ยตีกู
เอ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรขี้ เอ้ว